ในค่ำคืนนี้ท้องฟ้ามีมืดครึ้ม ทำท่าเหมือนฝนจะตก ผมได้ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ จึงได้โทรไปชวนเพื่อนที่ดื่มด้วยกันบ่อยๆเฮ้ย ดื่มเบียร์ไหมวะเดี๋ยวจะเลี้ยงเอง เพื่อนมันก็ตอบตกลงในทันทีครับ มันบอกว่า เมื่อดื่มที่บ้านข้านะเว้ย ข้าไม่มีรถขี่ออกไป พ่อไปทำธุระวะ ผมจึงได้แต่บอกเพื่อนไปนะครับว่า ได้ เดี๋ยวข้าจะไป ก่อนที่จะได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของตัวเองไปที่บ้านของเพื่อนคนนี้ ซึ่งระยะทาง มันก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายหรอกครับ ผมแวะซื้อเบียร์ที่ร้านสะดวกซื้อข้างทาง4 ขวด กะว่าจะไปนั่งชนขวดกันให้หายอยาก อากาศที่เย็นสบาย มีฝนตกลงมาปรอยๆแบบนี้ มันได้อารมณ์ยิ่งนักที่จะมานั่งกินเบียร์ ผมกับเพื่อนก็นั่งดวลเบียร์กันไปพูดคุยกันไปจนดึกดื่นครับ พอเบียร์หมด ถึงได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เพื่อกลับบ้านของตัวเอง ตอนที่เดินมาขึ้นนั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์ เพื่อนมันกลับได้เดินตัวเซ มากระซิบที่ข้างหูเบาๆระวังตัวด้วยนะเพื่อน เมื่อสัปดาห์ก่อนนั้น มันได้มีสองสาวขี่รถมอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอยู่บนถนนข้างคลองเส้นนั้น ได้ยินข่าวมาว่า มีชาวบ้านพากันได้เจอได้เห็นมาหลายคนแล้ว เมื่อเพื่อนมันได้พูดขึ้นมาแบบนี้ มันก็ทำเอาผมนั้นถึงกับหูผึ่งขึ้นมาในทันที เลยได้พูดถามออกไป ชาวบ้านเจอมายังไงบ้างวะ เล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ ข้ายิ่งชอบฟังเรื่องผีอยู่ พอได้พูดถามออกไปแบบนั้น เพื่อนมันกลับยิ้มออกมา ก่อนที่จะบอกนะครับว่า ข้าแค่ล้อเล่นนะเพื่อน อยากให้เองกลัวเล่นเท่านั้นแหละ ไม่คิดว่าเองจะสนใจขนาดนี้ แต่เรื่องที่มีสองสาวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนั่น มันเป็นเรื่องจริงนะเว้ย ผมไม่ได้อะไรอีกครับได้แต่ส่ายหัวให้เพื่อน ก่อนที่จะได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ ออกมาจากบ้านของเพื่อนคนนี้เพื่อกลับบ้านของตัวเอง ผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตามถนนเรื่อยๆครับ ในยามตีหนึ่งตีสองแบบนี้ มันไม่มีรถลาคันอื่นวิ่งอยู่บนถนนเลยสักคันเดียว รถของผมวิ่งไป จนไปถึงร้านสะดวกซื้อข้างทาง ก็เลยได้ตัดสินใจแวะเข้าไปซื้อเครื่องดื่มแก้แห้งสักหน่อย อยากจะกินก่อนนอน พอได้เครื่องดื่มมาแล้ว ผมก็มานั่งดื่มอยู่หน้าร้าน มองดูทิวทัศน์แถวๆนั้นไปเรื่อย อยู่ดีๆเหมือนกับได้มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง วิ่งผ่านหน้าร้านสะดวกซื้อไปอย่างช้าๆมันเป็นมอเตอร์ไซค์ของสองสาวคู่หนึ่งครับ พวกเธอนั่งมอเตอร์ไซค์หน้านิ่งๆมองตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว ไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างแต่อย่างใด ผู้หญิงสองสาวคนนั้น พวกเธอค่อนข้างที่จะหน้าตาสะสวยไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ ผมได้แต่มองตามพวกเธอไปจนลับตา ตอนแรกนั้นก็ไม่ได้อะไร แต่มันก็ผิดสังเกตตรงที่ว่า ทำไมมอเตอร์ไซค์ของพวกเธอนั้น มันถึงไม่มีเสียงเครื่องเลยล่ะ จะว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า มันก็ไม่น่าจะใช่ สมัยนั้นมันยังไม่มี แล้วที่สำคัญ ผมก็เห็นสติกเกอร์ข้างตัวรถมันเขียนเอาไว้นะว่า เวฟ 100S แล้วลักษณะของตัวรถ มันก็เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์เวฟของตัวเองทุกอย่าง มันจะเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างอื่นไปได้ยังไงกัน แล้วอีกอย่าง ไฟในรถของพวกเธอนั้น ก็ไม่ได้เปิดแต่อย่างใด แล้วพวกเธอจะพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ยังไงกันล่ะ ถนนหนทางมันก็ค่อนข้างที่จะมืดมากๆ ไฟข้างทางนั้นมันก็แทบจะไม่มี พอได้คิดขึ้นมาถึงตรงนี้ อีกความคิดหนึ่งมันก็ได้คิดสวนขึ้นมานะครับว่า ยังบอกได้ว่าสองสาวนี้ จะเป็นสองสาวที่เพื่อนได้บอกว่าประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต พอได้คิดไปแบบนั้น ขนบนตัวมันกลับได้ลุกสู้ชูชันขึ้นมา จนทำให้ผมนั้นถึงกับเสียวสันหลังไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ แล้วยิ่งตอนนั้น ฝนฟ้ามันก็ทำท่ากำลังจะตกลงมาอีกรอบ ฟ้าก็แลบขึ้นมาเป็นระยะระยะ สลับกับเสียงฟ้าร้อง ที่ส่งเสริมบรรยากาศให้มันน่ากลัวเข้าไปใหญ่ ผมได้แต่รีบเดินไปขึ้นนั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์ขี่รถกลับบ้าน รถมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งไปตามถนนเรื่อยๆครับ จนได้วิ่งไปถึงถนนข้างคลอง คำพูดของเพื่อน มันกลับได้วิ่งเข้ามาในหัวของผมอีกครั้ง สองสาวได้เพิ่งประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ผมได้แต่คิดนะครับว่า สองสาวพากันประสบอุบัติเหตุอยู่ตรงจุดไหนของถนนเส้นนี้เสียชีวิตกันนะ หวังว่าเรา จะไม่มีโอกาสได้เจอได้เห็น ทีนี้พอรถมอเตอร์ไซค์ ได้วิ่งเข้าไปในถนนเส้นนั้นได้ประมาณครึ่งทาง อยู่ดีๆมันกลับได้มีเสียงผู้หญิงกรีดร้องขึ้นมา จนทำให้ผมต้องรีบจอดรถมอเตอร์ไซค์มองซ้ายมองขวา หาเจ้าของเสียงกรีดร้องนั่น มันเกิดอะไรขึ้น เพื่อว่าจะได้ช่วยเหลือกันได้ทัน แต่กลับไม่เห็นจะมีอะไรที่ผิดปกติ ไม่มีใครอยู่แถวนั้น ไม่มีผู้หญิงที่เป็นเจ้าของเสียงแต่อย่างใด ผมก็ได้แต่คิดนะครับว่า อาจจะด้วยความที่มันมืดไม่มีไฟข้างทางเลยสักดวงเดียว ก็เลยมองไม่เห็นละมั้ง ผมก็ได้แต่นั่งมองซ้ายมองขวาอยู่แบบนั้นไปสักพักนะครับ จนคิดว่าคงไม่มีอะไรอีกแล้วละมั้ง เพราะเสียงร้องนั้นมันได้เงียบหายไป ก็เลยได้บิดคันเร่งเพื่อที่จะเดินทางต่อ แต่ทันใดนั้น มันกลับได้มีอะไรบางอย่าง วิ่งผ่านรถมอเตอร์ไซค์ของผมไปอย่างรวดเร็ว แสงไฟหน้ารถของตัวเอง มันส่องให้เห็นเป็นแค่อะไรดำๆ ที่เคลื่อนตัวผ่านไปอย่างรวดเร็วก็เท่านั้นครับ ขนบนตัวของผมมันก็ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง จนคิดว่า จะบอกนะว่าสิ่งที่เพื่อนได้พูดมันจะเป็นเรื่องจริง ว่าพี่สองสาวที่เพิ่งได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจะเฮี้ยนจริงๆทั้งๆที่เพื่อนมันก็บอกว่าพูดเล่นไม่ใช่หรอ เมื่อมันได้มีอะไรแปลกๆขึ้นมาแบบนี้ ผมก็เลยได้รีบบิดคันเร่งไม่สนใจอะไรมันอีกแล้วล่ะครับ เดี๋ยวจะออกไปจากถนนเส้นนี้ให้มันเร็วๆ ออกไปจากถนนข้างคลองเส้นนี้ให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จนกระทั่งรถมอเตอร์ไซค์ ได้วิ่งไปถึงทางแยก ที่จะต้องได้เลี้ยวอยู่แล้ว ตรงนั้น มันจะมีไฟข้างทางเปิดสว่างอยู่หลายดวง ทันใดนั้น มันกลับได้มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งกำลังจะขี่สวนมา ซึ่งผมรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างมาก ยิ่งกับว่าเคยได้เจอได้เห็นที่ไหนมาก่อน ทีนี้พอรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งไปจนได้เห็นมอเตอร์ไซค์คันที่กำลังจะวิ่งสวนมาได้อย่างชัดเจน ผมก็เห็นเป็นผู้หญิงสองสาว ที่นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันมา ที่ผมเคยได้เห็นพวกเธอ ขี่รถผ่านตอนที่นั่งดื่มอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนั่นแหละครับ มาในตอนนี้ ผมก็ยังไม่ได้ยินเสียงเครื่องมอเตอร์ไซค์ของพวกเธอแต่อย่างใดอยู่ดี ได้ยินแค่เสียงเครื่องมอเตอร์ไซค์ของตัวเองก็เท่านั้น และพอจังหวะที่รถจะวิ่งสวนกันไป สองสาวที่นั่งซ้อนท้ายกันมานั่น พวกเธอกลับได้หันมามองผมเป็นตาเดียว มันก็ทำให้ผมนั้น ถึงกับสะดุ้งเย็นสันหลังวาบขึ้นมาแบบทันทีทันใด ทำไมแววตาของพวกเธอ มันถึงได้น่ากลัวหลอนๆแปลกๆยังไงก็บอกไม่ถูก แล้วอยู่ดีๆรถมอเตอร์ไซค์พร้อมกับสองสาว ที่นั่งซ้อนท้ายกันไปอยู่นั้น มันกลับได้หายไปต่อหน้าต่อตาของผม จนทำให้ผมรู้แล้วล่ะครับว่าตัวเอง กำลังได้เจออยู่กับอะไร ผมไม่ได้สตันสติแตกกระเจิงแต่อย่างใดครับ แม้จะได้รู้ว่าตัวเอง กำลังได้เจอผีอยู่ เมื่อสมองได้สั่งการ ให้รีบออกไปจากถนนตรงนี้ให้เร็วที่สุด มือก็ได้แต่รีบบิดคันเร่ง เลี้ยวออกไปจากถนนเส้นนี้ในทันที ตอนนั้นมันเหลือระยะทางไม่กี่กิโลเมตร ก็จะถึงบ้านของผมแล้วล่ะครับ ฝนก็เริ่มที่จะโปรยปลายลงมา มันยิ่งเสริมบรรยากาศให้มันเย็นเยือกน่ากลัวยิ่งไปกว่าเดิม ผมคิดว่ามันจะจบเพียงเท่านี้ คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกแล้วล่ะมั้ง แต่ผมกลับคิดผิดครับ เพราะฝนได้ตกลงมาปรอยๆ จะให้ขี่รถเร็วก็ไม่กล้า กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา จึงได้ลดความเร็วลงมาอีก คิดว่าชีวิตมีแค่ชีวิตเดียวอย่าได้ประมาทเด็ดขาด ถ้าพลาดพลั้งขึ้นมา ก็อาจจะไม่มีโอกาสได้แก้ตัวใดๆซึ่งบนถนนที่ว่างเปล่าในตอนนั้น มันมีแค่รถของผมคันเดียวที่วิ่งอยู่ครับ คราวนี้แสงไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ มันกลับได้ส่องให้เห็นนะครับว่า ถนนข้างหน้าของผมในตอนนี้ มันได้มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจอดอยู่ แสงไฟท้ายของรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นสว่างแดงวาบอยู่ มันก็ทำให้ผมรู้สึกใจชื้นขึ้นมา คิดว่าคงจะมีเพื่อนร่วมทางแล้วละมั้ง แต่พอรถมอเตอร์ไซค์ได้วิ่งเข้าไปใกล้เท่าไหร่ มันก็ยิ่งส่องให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า รถมอเตอร์ไซค์ที่ไฟท้ายสว่างวาบอยู่นั้น มันก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ของสองสาวคู่นั้น ที่ได้พากันนั่งซ้อนท้ายกันอยู่ เพียงแต่ว่าในตอนนั้นตัวของพวกเธอ กลับได้หันไปข้างหน้า แต่หัวของพวกเธอนั้น มันกลับได้หันกลับมาข้างหลัง หันมองมาทางผม ที่กำลังได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปใกล้เรื่อยๆ เมื่อได้เห็นอะไรที่มันน่ากลัวสักขนาดนี้ มันก็ทำให้ผมแทบอยากจะวับออกไปจากถนนตรงนั้นเสียให้ได้เลย ไม่อยากมาเผชิญกับสิ่งที่มันน่ากลัวขนาดนี้ แต่ในเมื่อทำอะไรแบบนั้นไม่ได้ มันก็จำเป็น ที่จะต้องบิดคันเร่งเพิ่มความเร็วมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปกว่าเดิม จนรถมอเตอร์ไซค์ ได้วิ่งผ่านผีสองสาวตนนั้นไปได้อย่างปลอดภัย ดีที่ว่ามันใกล้จะถึงบ้านของพวกผมแล้ว ก็เลยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกครับ พอขี่รถกลับไปถึงบ้านของตัวเอง จอดรถได้ ผมก็รีบวิ่งเข้าบ้านในทันทีทันใด ไม่ได้ไปอาบน้ำ ได้แต่ข่มตานอนหลับไป วันใหม่ตื่นขึ้นมา เพื่อนมันก็รีบโทรมาหาผมตั้งแต่เช้าเลย พอกดรับสาย เพื่อนมันก็รีบถามขึ้นมานะว่า เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างวะเพื่อน เอ็งได้เจอได้เห็นอะไรหรือเปล่า ผมได้แต่รีบตอบเพื่อนไปนะครับ เห็นสิ ในมึงบอกว่าล้อเล่นไงเพื่อน ทำไมผีสองสาวตนนั้น พวกเธอถึงกลับได้เห็นจริงๆ เพื่อนมันก็รีบพูดขึ้นมาอีกนะครับว่า ที่ข้าบอกว่าล้อเล่น ข้ากลัวว่าเอ็งจะกลัว ก็เลยได้บอกไปแบบนั้น กลัวว่าเอ็งจะไม่กล้าขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะสิ แล้วเอ็งเจอยังไงบ้างวะ เล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ ผมก็เลยได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอ ให้กับเพื่อนได้ฟัง พอเพื่อนมันได้ฟังจบ เพื่อนมันก็บอกน้องว่า ชาวบ้านที่พากันสัญจรผ่านไปผ่านมาบนถนนเส้นนี้ ต่างก็พากันได้เจอได้เห็นกันมาบ่อยนัก ชาวบ้านก็เลยได้พากันบอกว่า ผีสองสาวตนนั้น พวกเธอกลายเป็นผีเฝ้าถนนไปแล้ว กลางค่ำกลางคืน ก็จะพากันสัญจรผ่านไปบนถนนเส้นนี้เด็ดขาด ไม่งั้นก็อาจจะได้เจอได้ แล้วเพื่อนมันก็เล่าให้ฟังนะครับว่า มันมีคุณป้าคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับข้านี่แหละ แกขี่รถผ่านถนนเส้นนี้ในเวลากลางคืน ซึ่งป้าแกก็ขี่รถมาตามปกติ ขี่รถมาอยู่ดีๆ มันกลับได้มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ได้วิ่งแซงรถของแกขึ้นไป ป้าแกก็หันไปมองนะ ก่อนที่จะได้เห็นเป็นสองสาว พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์มา เพียงแต่ว่ารถมอเตอร์ไซคันนั้น พอได้ขี่แซงไปแล้วอยู่ดีๆ มันกลับได้หายไปต่อหน้าต่อตา จนทำให้ป้าคนนั้น ได้รู้แล้วล่ะว่าตัวเอง กำลังได้ถูกผีหลอกเขาให้แล้วอย่างจัง และมันก็มีชาวบ้านคนอื่นๆพากันได้เจอได้เห็นอีก ข้าก็ได้ยินได้ฟังจากชาวบ้านคนอื่นๆมาเล่าให้ฟังอีกทีนะว่า มันมีคุณลุงคนหนึ่ง ขี่รถผ่านไปบนถนนเส้นนั้นในเวลากลางคืน จนได้เห็นว่า มันได้มีสองสาวพากันเดินอยู่ข้างถนน ด้วยความที่สงสัย คิดว่าสองสาวคนนี้เป็นใคร รถเสียเลยยังไง ถึงได้พากันมาเดินอยู่ถนนข้างคลองในเวลานี้ ก็เลยจะขี่รถเข้าไปจอดถามเพื่อจะได้ช่วยเหลืออะไรแบบนั้น แต่พอได้ขี่รถจอด สองสาวคนนั้นได้หันหน้ามองมา มันก็ทำเอาคุณลุงคนนั้น ถึงกับต้องแหกปาก รีบขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปจากตรงนั้นในทันทีทันใด เพราะใบหน้าของสองสาวที่แกได้เห็นนั้น มันเป็นใบหน้าที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก ช้ำๆเละๆลุงคนนั้นก็รู้เลยทันทีว่าตัวเอง กำลังได้เจอผีอยู่อย่างแน่นอน เลยได้รีบขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีออกไปขนาดนั้น ซึ่งมันก็มีชาวบ้าน ที่ขับรถยนต์ผ่านถนนตรงนี้ในเวลากลางคืน ขับรถมาดีๆมันก็ได้มีรถมอเตอร์ไซค์ของสองสาว ขี่สวนมา แต่พอจังหวะที่จะได้ขี่สวนกันไป รถมอเตอร์ไซค์ของสองสาวคู่นี้ กลับได้หักแฮนด์รถพุ่งเข้ามาชนอย่างจัง เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมา ก็เลยได้รู้ว่าตัวเองนั้น ได้เจอผีเข้าให้แล้วนั่นเอง นี่ก็คือสิ่งที่เพื่อนได้เล่าให้ฟังนะครับ วันนั้น หลังจากที่วางสายจากเพื่อนไปแล้ว ผมก็เลยได้ไปหาซื้อสังฆทาน ไปถวายหลวงพ่อที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้หญิงสองสาวตนนั้น ที่ผมได้มีโอกาสได้เจอได้เห็น หวังว่าเรา จะไม่มีโอกาสได้เจอได้เห็นกันอีก ซึ่งหลังจากนั้น ผมก็ถึงกับไม่กล้าที่จะไปหาเพื่อนคนนี้อีกเลย เพราะกลัวว่าตัวเอง จะได้เจอวิญญาณของสองสาวคู่นี้อีกนะสิครับ หลังจากวันนั้นมา ผมก็ไม่ได้มีโอกาสเจอวิญญาณของสองสาวคู่นี้อีกเลยล่ะครับ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด